ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 221 126 ครับเลขล่างก็ออก 11 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งลูด 1 กับ 3 พี่น้อง 1 กับ 3 กับมา 3 เนาะพี่น้องโอมา 1 ครับแต่ว่าชุดวินก็ 1 2 3 7 8 9 7 8 9บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับส่วนกันเบิ้ล1133 พี่น้อง ครับ 11 กับเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้าล่างตรงๆเลยพี่น้องเด้อ <laughs> 11บ่ตรงจักสิวางไดเนาะพี่น้องเนาะ11 <laughs> อ่ะวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับ ครับ2กับ3ครับชุดเต็มบ่ได้พี่น้องเด้อ ครับ1 2 3 7 8 9นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับเพิ่นได้จับมาสิได้พี่น้องบัดนี้7นี่72 73นะครับ82 83นะครับ92 93นะครับ ครับบาดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้72 73 82 83นะครับ เพิ่นว่าหลักหนึ่งคันมักกะจับเอาได้พี่น้องเด้อหลักหนึ่งนะครับ ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง ครับแผนกกันเบิ้ลมาพี่น้อง 22 33นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากันเบิ้ลก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันอังคารโอวันพุธนี่ก็ มักเบิ้ลคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3นะพี่น้องเนาะชุดเต็มชุดวิ่งเพิ่นกัน 1 2 3 7 8 9 นะครับ เอา6ชุด 6 หาง 72 73 82 83 92 93 พี่น้อง ครับเน้นให้หลัก 7กับหลัก 8นะพี่น้องเนาะกันเบิ้ล22 33นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม